สวัสดีครับผมกอบดาวเทียมที่ช่อง KK Amulet นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับสำหรับรายการจัดอันดับและอัปเดตราคาพระเครื่อง วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับข้ามฟากมาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับกับวัตถุมงคลหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ 5 รุ่น 5 อันดับ พระทองคำหลวงปู่โสรสเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 นะครับ เป็นเหรียญสรงน้ำเนื้อทองคำสร้างปี 2555 นะครับ รุ่นนี้จะมีจำนวนการสร้างเพียง 9 เหรียญเท่านั้นนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างในวาระงานสรงน้ำประจำปีที่วัดโคกอู่ทองปี 55 นะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ ด้านบนเหนือศีรษะหลวงปู่จะเป็นยันอุนาโล เหรียญด้านหน้าซ้ายมือปรากฏอักขระเขียนว่าที่ระลึกงานทำบุญ ฝั่งขวาจะเขียนว่าสรงน้ำนะครับพ.ศ. ปี 2555 นะครับ ส่วนด้านล่างอาสนะนั้นนะครับ จะมีการตอกหมายเลข และใต้เลขนั้นจะมีอักษรเขียนว่าหลวงปู่โสรสนะครับ ตรงสังกติหลวงปู่จะมีการตอกโค้ดมินะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันเกาะเพชรและจะมีโค้ดตอกด้านบนหูเหรียญด้านหลังเป็นตัวอุ ส่วนด้านล่างนั้นเป็นตัวนะนะครับ พระรุ่นนี้นะครับสำหรับเนื้อทองคำมีราคาการเล่นหากันถึง 400,000 บาทบวกลบกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 นะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่หลังหนุมานเชิญธงเนื้อทองคำพิธีจักรพรรดินะครับ ปี 2555 พระรุ่นนี้มีจำนวนการสร้างเพียง 16 เหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับเนื้อทองคำวัตถุประสงค์ในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่สมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวชที่วัดโคกอู่ทองนะครับพิธีจักรพรรดินี้จัดว่าเป็นพิธีแรกนะครับที่มีการพุทธภิเษกที่วัดโคกอู่ทองเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับตรงสังกติจะมีการต่อโคดมิ และลักษณะด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับด้านบนหลังหูเหรียญจะมีการต่อโคดตัวอุส่วนด้านล่างนั้นนะครับจะมีต่อโคดอุเช่นเดียวกัน2ตัว และมีหมายเลขกำกับตรงกลางทุกองค์16เหรียญครับราคาการเล่นหาของพระรุ่นนี้นะครับสูงถึง 500,000 บาทบวกลบกันเลยทีเดียวครับอันดับที่3นะครับเป็นเหรียญรุ่นพิเศษหยดน้ำเนื้อทองคำรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีออกปีพุทธศักราช 2553 จำนวนการสร้างเพียง 9 เหรียญเท่านั้นวัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่ร่วมสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆที่วัดโคกอู่ทองพระรุ่นนี้นะครับลักษณะด้านหน้าจะเป็นเหรียญหยดน้ำและจะมีหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับบางเหรียญนั้นจะมีการจานและไม่จานด้วยนะครับด้านหลังปรากฏเป็นลักษณะยัน5นะครับและมีการตอกโค้ดสอเสือและโค้ดอะซ้ายขวานะครับตรงกลางจะมีการตอก number หรือรันหมายเลขทุกเหรียญ9เหรียญนะครับส่วนราคาการเล่นหากันนั้นสูงถึง 500,000 บาทบวกลบกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่2นะครับเป็นเหรียญเจริญพรนะครับเสา5สร้างมาตอนปีพุทธศักราช 2554 นะครับจำนวนการสร้างเพียง9เหรียญเท่านั้นเหรียญรุ่นนี้นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่ร่วมเข้าสมทบทุนซื้อที่ดินขยายพื้นที่วัดโคกอู่ทองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับทุกเหรียญหลวงปู่จะเจิมหรือว่าลงพินทุดำคำว่ามะอาอุให้ทุกเหรียญนะครับ ลักษณะด้านหน้าเป็นเหรียญหลวงปู่นั่งเต็มองค์และด้านบนเขียนว่าเจริญพรและด้านล่างนั้นนะครับจะมีการต่อโค้ดตัวอุและกำกับหมายเลขทุกเหรียญนะครับตรงสังกติหลวงปู่จะมีโค้ดหยดน้ำด้านในเขียนว่าสอเสือส่วนลักษณะด้านหลังนะครับจะเป็นยันสามหรือยันใบพัดนั่นเองเหรียญรุ่นนี้นะครับมีราคาการเล่นหาสูงถึงเหรียญละ 800,000 บาทบวกลบกันเลยทีเดียวนะครับ และอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่1นะครับเป็นวัตถุมงคลหรือเหรียญรุ่นเสมาโสรสมหามงคลไตรมาสปี 2552 นะครับพระรุ่นนี้นะครับมีจำนวนการสร้างเพียง 5 เหรียญเท่านั้นวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่ร่วมสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดโคกอู่ทองเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นรูปแบบไปเสมานะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับตรงสังกติจะมีการตอกหมายเลข 1-5 กำกับทุกเหรียญส่วนด้านล่างระหว่างขาหลวงปู่นั้นนะครับจะมีโค้ดตัวสอเสือและโค้ดตัวอะนะครับลักษณะด้านหลังเหรียญนั้นจะปรากฏหลังยันเกาะเพชรและมีการจานเหล็กทุกเหรียญนะครับพระรุ่นนี้จัดได้ว่าเป็นเหรียญยอดนิยมที่สุดของหลวงปู่นะครับมีการเล่นหาสำหรับเนื้อทองคำสูงถึง1 ล้านบาทบวกลบกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการจัดอันดับวัตถุมงคลหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองเป็นคลิปแรกนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับอยากเรียนรู้หรือศึกษาพระเครื่องรุ่นไหนก็สามารถ request มาทางช่อง KK Amulet ได้เลยนะครับคลิปนี้หากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของช่อง KK Amulet ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ จมโจย